น้อยลงก็มีการที่อะไรบางทีอยู่ไม่ได้ แล้วก็ขณะนี้นะครับเพราะว่าเขาเจอสภาพเศรษฐกิจไม่ดีด้วย ก็ในส่วนของประเด็นปัญหาอันนี้เนี่ย ก็น่าเห็นใจนะทั้งฝ่ายลูกจ้างและก็ฝ่ายนายจ้าง ค่าสวัสดิการรวมค่าแรงค่านู่นค่านี่อะไรมารวมเป็นค่าจ้างไปเลยนะซึ่งบางทีแล้วเนี่ย พอปีนี้300ปีต่อไปมันก็ต้อง
แล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่ทั้งสองฝ่ายได้รับความเป็นธรรม ฝ่ายนายจ้าง ใช้จ่ายในภาคของส่วนของลูกจ้างนะคะเมื่อลูกจ้างได้รับค่าจ้างที่สูงขึ้นนะลูกจ้างก็มีความเป็นอยู่ วิเคราะห์แล้วก็ได้มีการ ประเมินนะคะถือว่าเงินที่ได้รับเนี่ยให้ครบ300 บาทหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็คิดว่าบางแห่งก็พยายามที่จะ
เมื่อเสนอแล้วเนี่ยทาง แรงงานจังหวัดนะแล้วก็ส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานทุกคนเนี่ย ก็จะเอาประเด็นปัญหาของทุกท่านเนี่ย รวบรวมแล้วก็เสนอไป ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็คงไม่ได้ทำเฉพาะจังหวัดลำปางจังหวัดเดียวนะฮะ ก็จะไปประมวลร่วมกับจังหวัดอื่นๆนะครับอีกแล้วก็เอามาสรุปผลในภาพรวมว่าในส่วนนี้เราจะต้องแก้ยังไงแล้วก็เอาประเมินส่งให้ทางรัฐบาลได้พิจารณาดูว่าในส่วนนี้จะต้องช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง
สิทธิต่างๆเนี่ย นายจ้างสามารถทำให้ลูกจ้างได้เลยถ้าไม่เป็นการลดประโยชน์ของก็เป็นข้อเกี่ยวกับสภาพการจ้างนะฮะบางทีอาจต้องคุยกันนะครับ อย่างบางทีตัวอย่างที่ผ่านไปอย่างเช่น รถจำตำแหน่งเนี่ย นะรถจำตำแหน่ง ตอนแรกจัดให้ตอนหลังไม่จัดให้ ก็ให้เงินไปเดือนละ 20,000 ใช่ไหมเดือนละ 20,000 พอให้แต่ละเดือน 20,000 20,000 อันนี้ก็เป็นค่าจ้าง นี่ก็เป็นแต่ตอนเป็นรถประจำตำแหน่งไม่เป็นค่าจ้าง แต่พอเปลี่ยนจากยกเลิกรถประจำตำแหน่งแต่ให้ 20,000 ไปเช่ารถไปหารถใช้รถส่วนตัวเองนี้แต่ละเดือนละเดือนเท่ากันนี้เป็นค่าจ้างครับ
บอกว่าเป็นการเล่นเกมว่าเขาก็กินกับเรานี่แหละแต่เราเป็นการเล่นเกมเหมือนว่าเอ้ยเนี่ยเป็นค่าอาหารกลางวันที่เรา เหมือนเป็นจ้างเราทำอาหารให้
ก็ลูกจ้างถ้าลูกจ้างยินยอมไม่มีปัญหา
ถ้าปีนี้ให้ ปีหน้าไม่ให้ ลูกจ้างไม่ยอม ผิดไหมครับ
ก็ผิดครับก็ถือว่าลดประโยชน์ไม่ได้
ผิดใช่ไหมฮะ โอเคครับ
เพิ่ม
งาน มีส่วนที่จะช่วย โรงงานในด้านไหนบ้างนอกจาก ในส่วนนี้แล้ว
รองรับในเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะว่าถ้าหากนายจ้างท่านใดที่เห็นว่าเมื่อเราจ่าย300แล้วเนี่ย คุณภาพของงานยังไม่ถึงนะคะเราก็สามารถส่งคนงานนั้นนะให้ศูนย์สถาบันเนี่ยไปพัฒนาอย่างเช่นสมมุติว่า ท่านมีการปรับในเรื่องของการใช้วัสดุในการใช้เครื่องจักรนะคะเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปสอนไปฝึกนะเพราะฉะนั้นนโยบายอันนี้300 บาทเนี่ยเป็นการกระตุ้นนะคะกระตุ้นให้นายจ้างเนี่ยนะคะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน 1 ปรับในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องใช้นะให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอาจจะลดคนงานลงนะในบางส่วนอาจจะลดคนงานราคาถูกลงแล้วก็จ้างเป็นแรงงานราคาสูงเนี่ยนะคะเมื่อแรงงานราคาสูงก็ต้องมีทักษะฝีมือก็มีความรู้ทางเทคโนโลยีมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะมีวิธีการคือ 1 ปรับเปลี่ยน วิธีการทำงานโดยการเปลี่ยนเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องใช้โดยการใช้ทักษะฝีมือคนงานเข้ามาใช้นะคะ